เอาครับสวัสดี เอาครับผมสวัสดีครับน้องๆทุกคนนะฮะวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวรถคันหนึ่งนะฮะคือไอ้ปลาดุกของผมเองนะฮะต้องบอกเลยว่าแม่งสุดยอดมากนะฮะวันนี้เราจะพามาชมนี่ฮะไอ้ปลาดุกของผมนะฮะต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเป็น Benz AMG CLS 53 นะครับต้องบอกเลยว่าแม่งขุมพลังสุดยอดมากแล้วก็ให้แรงม้ามา 400 กว่าม้าเลยทีเดียวนะฮะรถตัวนี้นะครับเป็นรถที่ผมชื่นชอบอีกหนึ่งลำนะฮะแล้วก็บอกเลยว่าขับสนุกแล้วก็ มีหลายๆโหมดนะฮะเหมาะกับการใช้งานเหมาะกับการที่เราจะขับสปอร์ตนะครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับเพิ่มสมรรถนะให้รถได้ดีแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปลองขับแน่นอนครับที่ให้มานะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับจาก AMG นะฮะแล้วก็เบรก AMG นะฮะแล้วก็ให้กับยางมิชลิน Pilot Sport 4S กันเลยทีเดียวนะฮะต้องบอกเลยว่าให้ขุมพลังมาขนาดนี้นะฮะเพิ่มความมั่นใจกับการขับขี่แน่นอนนะฮะและที่สำคัญนะครับ ลำนี้นะฮะผมได้แต่งเพิ่มเติมนะครับด้วยเจ้าลิ้นคาร์บอนนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับเป็นลิ้นคาร์บอนหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นชุดแต่งคาร์บอนนะครับรอบคันนะครับที่ผมบอกเลยว่าชุดนี้หล่อครับสไตล์ AMG แน่นอนครับโอ้โหฮะบอกเลยว่าภายในพอขึ้นมาปุ๊บนะฮะนึกถึงยานพ่อยานแม่กันเลยทีเดียวฮะเหมือนยานอวกาศกันเลยทีเดียวนะครับก็จะมีนะครับที่ทันสมัยแน่นอนครับคือพวงมาลัยนะครับที่ออกแบบมาเหมือนรถซุปเปอร์คาร์กันเลยทีเดียวนะฮะและหน้าจอนะครับก็เป็นจอ touch screen ทั้งหมดนะฮะแล้วก็บอกเลยว่า รถลำนี้นะฮะเพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีนะครับถ้ามองข้างหน้านะครับจะเห็นเรือนไมล์อยู่ที่กระจกทันทีนะครับยอดของนวัตกรรมรถยนต์ Benz AMG นะฮะก็มีทั้งปรับระบบโช้คนะฮะให้มาเป็นระบบถุงลมนะฮะเพิ่มความหนึบของรถได้ดีมากมากมากเลยครับนะฮะก็ยังไง เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปลองขับกันครับ โอ้โห ตัวนี้เขาบอกว่าแรง พลังม้าตัวนี้400กว่าม้าฮะ เขาบอกว่าความเร็วนะฮะ นับ1ถึง10นี่ เกือบ200เลย ไม่รู้จริงหรือเปล่า ผมก็เอาออกมารีวิวให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ดูนะฮะว่า รถ Benz CLS 53 นะครับมันจะแรงจริงหรือไม่นะครับก็ยังไงนะฮะคุณอย่าทำตามนะครับก็จะมารีวิวให้ชมเฉยๆแต่ว่าไม่ได้เหยียบถึง200เลยนะฮะก็จะดูเขาเรียกว่า อะไรนะเขาเรียกอะไรสมรรถนะของรถ เฮียแม่งพูดไม่ถูก นะฮะ สมรรถนะของรถนะครับว่าเบนซ์นะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าเมื่อสักครู่นะครับก็เป็นโหมด ธรรมดาถ้าเดี๋ยวผมมาเปลี่ยนเป็น เขาเรียกว่าเป็นโหมด โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ไอ้เหี้ยไม่ใช่ดีก่อนเหี้ยกดผิด นะฮะผมเปลี่ยนเป็นโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตนะครับ นี่สปอร์ตแล้ว นะฮะจะวิ่งได้แบบไหน AMG แบบขับขี่แบบสปอร์ตนะ นี่เป็นไง ได้ยินเสียงเปลี่ยนของเครื่องไหม แฟดแน่นอน เดี๋ยวผมจะตดให้ดูด้วย เวลายกคันเร่งมันตดปั๊บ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 เลย แต่ต้องฟังให้ดีนะ ประมาณนี้วะ เริ่มดีขึ้นยังเอาครับไปฮะนี่แม่งเหมือนปล่อยตัวเลยครับแม่งกระชากชิบหาย นั่งกันดีๆนะเว้ย บอกไว้ก่อนนะ ดูครับมัน แค่แตะเองอะโอ้โหแม่ง ได้ยินเสียงเข้าเกียร์ดุ้มไอ้เหี้ยยาซุปเปอร์คาร์ เย็ดเค พอเปลี่ยนเป็นโหมดโช้คแข่งปั๊บแม่งเด้งทันทีเลยจะมีอารมณ์รู้สึกว่าเราอยู่ในโหมดแม่งพร้อมแข่งอะเย็ดเค ไม่เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดซุปเปอร์แบบคล้ายๆซุปเปอร์คาร์แล้วโหมดสปอร์ตอะนะฮะ เสียงแม่งเปลี่ยนทันทีฮะพอเราอยู่ในโหมดนี้ ขับมันเลยรู้สึกว่าไอ้เฮียแม่งกูอยู่อารมณ์แบบอยู่ในสนามปะวะอะไรเงี้ย บอกเลยครับว่าแม่งเข้าโค้งทีเป็นร้อย เมื่อสักครู่ผมเหยียบเบาๆเองนะ160 180นี่แบบ อึดใจเดียวเองอะรถแม่งมาได้ยังไงพละกำลังมหาศาลจริง โอ้โห แค่แบบว่าไอ้เหี้ยแบบ ยังไม่ถึง50 เมตรเลยอะ กดคลิกดาวดิแม่งมาแชท กูโอเวอร์เกินไปเหรอวะ กูไม่ได้โอเวอร์นะแม่งรถแม่งแรงจริงก็ตอนนี้นะฮะก็พามารีวิวกันเรียบร้อยแล้วสำหรับ CLS 53 ลำนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าถูกใจมากแล้วก็บอกเลยว่า โอ้โหนะฮะแรงแรงจริงๆนะฮะเหมาะกับการใช้งานแล้วก็เหมาะกับการที่ ชอบแนวสปอร์ตนะครับใครที่กำลังมองหารถนะครับสไตล์ เบนซ์นะฮะผมแนะนำเลยตัวนี้ฮะ AMG CLS 53 ครับโอ้โหมันตอบโจทย์จริงๆยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับยังไงก็ฝาก น้องๆนะฮะช่วยติดตาม ช่องหนุ่มเม้ง Channel นะครับแล้วก็บอกเลยว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะยังไงเดี๋ยวผมจะมีคลิปเด็ดๆมาให้ชมรีวิวรถรีวิวแม็กรีวิวพริตตี้รีวิวแม่งทุกอย่างนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับ น้องๆครับอย่าดราม่านะครับ โอ้โหครับเมื่อสักครู่นะฮะที่รีวิวไปนะครับบอกเลยไม่ใช่รถกูเลยนี่ครับรถกูคันนี้ครับผม รีวิวไปกันแหละรถคนอื่นเขา